มาต่อกันครับ ก่อนที่เราจะสั่ง power on นะครับ ผมก็ลืมบอกนะครับ ตรงนี้นะ เราก็มาดู connector ที่จะต่อไปที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะ เราจะต้องสั่งจากเมนบอร์ดนะครับ ตอนนี้เราก็จะสั่งบังคับ on นะครับ ตรงนี้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะ แถวแถวขอบสุดเนี่ย ก็จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ ก็คือตัวนี้นะครับ แถวนี้นะ ส่วน power on ก็คือ พี ดับเบิลยู อาร์ ขีด on ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ โอ เอ็น นะ ก็คือสายนี้นะครับ เราจะต้องเอาไฟ สาม โวลต์เนี่ย ป้อนเข้าตรงนี้นะครับ หรือเอา สามจุดห้า ตรงนี้ ป้อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ป้อนเข้ามาได้เลย ผ่าน R ก็ได้สัก สิบ โอห์มนะครับ ป้อนเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มนะ มิเตอร์เข็มเนี่ยผมจะตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เลยนะครับ ตรงนี้นะก็คือสายนี้นะครับ ผมก็จะจ้ำตรงนี้นะ จ้ำก็ตรงนี้นะครับ บัตรกี้นี่เห็นเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟนอกนะครับ ใช้มิเตอร์นะ ป้อนเข้ามา มันจะสะดวกในการควบคุมนะครับ อันนี้คือสายมิเตอร์นะครับ อ่า อีกเส้นหนึ่งครับ เส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายไฟลบนะครับ ก็คือลบนั่นเองนะครับ อ่า มีบวกกับลบนะ จากมิเตอร์นะครับ มันจะใกล้หน่อยนะครับ อ่า อันนี้คือ ground นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะใช้มิเตอร์ อ่า ใช้มิเตอร์ตามนี้นะครับ นี่นะ มิเตอร์ R คูณหนึ่งนะครับ ตั้ง R คูณหนึ่งนะ R คูณหนึ่งนี่ก็คือสายสีแดงเนี่ยจะเป็นไฟลบนะครับ เป็นขั้วลบนะ สายสีดำของคราวนี้ สายสีดำจะเป็นไฟบวกนะครับ อ่า ไฟบวกนะ แล้วคราวนี้เวลาป้อนเสร็จ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เวลาป้อนเสร็จสั่ง on นะครับ ไฟตรงเนี้ยมันก็จะวิ่งมาด้านนี้นะครับ วิ่งมาผ่าน R ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ทรานซิสเตอร์ขา B ตัวนี้นะครับ ขา B นะ มันจะสั่งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานครับ ตัวนี้ทำงานเสร็จ ตัวนี้ทำงานได้นี่ opto ตัวนี้มันก็ทำงานได้ครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมตั้งโวลต์มิเตอร์นะครับ ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะ อ่า ก็สั่งเปิดเลยครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟ standby ติดนะ สามจุดห้า โวลต์ เดี๋ยวเราลองมาเช็ค เช็ค opto ก่อนนะครับ opto ตัวที่จะต้องทำงานได้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะได้ หนึ่ง โวลต์นะครับ อ่า ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคำสั่ง power on เรายังไม่สั่ง มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ นี่นะ ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราสั่งมันจะทำงาน แล้วเรามาดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับ อ่า ดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ ขาลบลบจับตรงนี้ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันน่าจะมีไฟอยู่อ่าตรงนี้มีไฟยี่สิบสี่โวลต์ครับยี่สิบสี่นะ เมื่อเราสั่ง on เมื่อไหร่เนี่ยไฟที่ขา B ตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับมันจะมาจาก opto สั่งมาสั่งมาปั๊บไฟยี่สิบสี่โวลต์ตรงนี้มันจะข้ามมาด้านนี้ครับข้ามมาทรานซิสเตอร์ตัวนี้ข้ามมาขานี้นะครับแล้วก็วิ่งมาที่ขาแปดขาแปด ไอ ซี นี่นะครับขาแปดตัวนี้นะวิ่งมานี่เลยนะครับขานี้ก็จะมีไฟขึ้นมาพอมีไฟขึ้นมาเสร็จเราก็มาวัดฟันด้านนี้อ่าประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ลองเลยนะครับเราสั่งเลยเราสั่ง power on เลยนะครับอ่าผมจะสั่ง power on นะครับลองดูนะสาม สอง หนึ่งปึ๊บสั่งเรียบร้อยนะครับอ่าผมสั่งละสั่ง power on ดู opto ตัวนี้ครับ opto ตัวนี้หนึ่งโวลต์ไหมอ่า opto ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยนะครับหนึ่งโวลต์แล้วนะครับหนึ่งโวลต์แล้วนะตัวนี้นะหนึ่งโวลต์เรียบร้อยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับมันมีไฟไหมอ่าลองดูนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับไฟลบเดี๋ยวนะขาลบนะครับตัวนี้ไฟลบนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยไฟจากยี่สิบสี่ตกเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วครับขานี้มีไฟไหมขานี้มีไฟสิบห้าครับเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้วัดได้ยี่สิบสี่ตรงนี้วัดได้ศูนย์โวลต์นะครับตอนนี้ไปสิบห้าแล้วครับมันก็วิ่งมาที่ขาแปดของ ไอ ซี ตัวนี้นะครับวิ่งมาแล้วนะครับเนี่ยสิบห้าโวลต์แล้วครับวิ่งมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ทำงานแล้วครับ PFC อ่า ไอ ซี PFC ได้ได้ไฟแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยนะได้ไฟเรียบร้อยนะครับวัดที่ขา gate ครับขา gate มีไฟไหมขา gate มันไม่มีไฟครับเนี่ยมันไม่มีสัญญาณพันออกมาเนี่ยมันมีไหมอ่ามันมีนะครับ หนึ่งจุดหก แต่วัดตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่มีอันนี้ R อาจจะขาดนะผมยังไม่ได้ใช้ scope วัดนะครับเนี่ยวัดที่ขาเจ็ดครับขาเจ็ดขานี้นะครับขาเจ็ดมี ศูนย์จุดหก อ่า ศูนย์จุดหก มันวิ่งมาถึงไหนเราก็ไม่รู้อ่าเนี่ย ศูนย์จุดหก นะครับเราต้องใช้ scope วัดแล้วครับตอนนี้ ศูนย์จุดหก มาผ่านละก็วัดเป็นสัญญาณดูนะครับมันจะได้ไหมอ่าอ่ามันขึ้นนะครับมันขึ้นละมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับขาที่เจ็ดนะอ่ามีนะครับเราลองวัดเป็นเฮิร์ตดูนะครับเป็นเฮิร์ตดูนะอ่าผมจะลองวัดเป็นเฮิร์ตดูจะได้ไหมนะครับขาที่เจ็ดนะครับความถี่มันไม่ออกอาจจะอาจจะมากหรืออาจจะน้อยผมก็ไม่รู้อ่าลองดูนะครับเนี่ยอ่าต้องลองใช้ scope ครับอันนี้ถ้าไม่มีพันออกเราก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักการนะหลักการในการตรวจเช็คนะครับอ่ะผมสั่ง standby นะครับสั่งแล้วนะอ่าสั่ง standby เรียบร้อยนะครับ ปิดใช้รีโมท standby แล้วครับ พอ standby เสร็จลองดูที่ขาแปดนะครับ ขาแปดไฟก็หายแล้วครับ เนี่ยไฟก็หาย ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไฟก็หาย เหลือเป็นหนึ่งโวลต์กว่าๆนะครับ อันนี้ก็มีขึ้นมา ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลักการนะ หลักการเช็คไล่มานะครับ แล้ว opto ตัวนี้ opto ตัวนี้จากที่เมื่อกี้ได้หนึ่งโวลต์ใช่ไหมครับ อ่า หนึ่งโวลต์นะ เป็นศูนย์โวลต์แล้วครับ ไม่มีละ อ่า ไม่มีแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมถามจากน้องเขานะครับ น้องคนที่ซ่อมเนี่ย เขาก็พยายามนะครับ พยายามจะซ่อม PFC ผมก็ ผมก็ถามว่าเขาวัดไฟ standby หรือยัง เขาวัดเรียบร้อย เขาว่าเขาใช้มิเตอร์วัดแล้วได้สามโวลต์ ได้ สามจุดห้า สามจุดหก โวลต์นะครับ ซึ่งตามนั้นผมก็บอกว่าเออโอเคได้แล้ว ได้แล้วก็สั่ง power on PFC เขาก็ on on ยังไงมันก็ on ไม่ได้ ก็คงมาซ่อม พยายามซ่อม PFC ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งน้องเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ สิ่งที่มัน on ไม่ได้ก็คือไฟชุดนี้มันไม่ มันไม่สมบูรณ์ ไฟชุดนี้มันไม่สมบูรณ์ก็คือใช้มิเตอร์วัดได้ครับ แต่ว่ามันอาจจะ จะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ต้องดู ต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะครับ ถ้า ถ้าเลขมันไม่นิ่งก็แสดงว่ามันสวิง ถ้าอยากให้ชัวร์ที่สุดก็คือส่วนมากผมจะต่อโหลดไว้นะครับ ต่อหลอดไฟไว้ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ในต้นต้นคลิปนะ ต่อแล้วปั๊บเนี่ยมันจะหลอดไฟมันจะกระพริบ กระพริบเนี่ยก็แสดงว่าไฟมันไม่นิ่ง ไฟ สามจุดห้า ไม่นิ่งนะครับ ตอนนี้ไฟนิ่งเรียบร้อยแล้ว พอไฟนิ่งเสร็จเราสั่ง on PFC มันก็ on ได้ครับ ก็มีไฟตรงนี้มา สิบห้า โวลต์แล้วเรียบร้อยนะครับ สิบสี่ สิบห้า โวลต์ ถ้าพันยังไม่ออกเราก็เปลี่ยน ไอ ซี เท่านั้นเองครับ แล้วก็เช็คตรงนี้บ้างนะครับ เช็คไดโอดเช็คอะไรไปนะครับ อาจจะ R ตัวนี้ขาดด้วยไหม เราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองใช้ scope วัดสัญญาณพันกันดูครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณพันกันดูนะครับ ซึ่งดูจากมิเตอร์มันก็ไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ก็ลองใช้ scope ดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราวัดไฟ เราวัดไฟกันก่อนนะครับ ว่ามีไฟไหมนะครับ ไฟที่ขาแปดมีไหม ตอนนี้มีแล้ว สิบห้า โวลต์นะครับ ทำงานแล้วนะครับ ก็วัดสัญญาณพันนะครับ น่าจะออกจากตรงนี้นะครับ มันก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้มัน ห้าร้อย มิลลิโวลต์ครับ สัญญาณมันน่าจะมามากกว่านี้นะครับ เนี่ยที่ขา gate ก็เงียบไปเลยนะครับ ผ่านไดโอดไหมมันก็ไม่ผ่านเงียบเลยนะครับ ออกจากขานี้นะครับ มันออกจากขาเจ็ดเนี่ยวิ่งมาผ่าน jumper ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มี ก็เดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ แล้วก็ไล่อุปกรณ์ด้านข้างดูด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรช็อตไหมนะครับ ก็ ไอ ซี อาจจะไม่ช็อต หรืออาจจะไม่เสีย แต่ว่าเราเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็เช็ค เช็คไดโอด เช็คอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ มันอาจจะช็อต อาจจะมีนะครับ เพราะว่าเห็นลักษณะมีการรอยซ่อมมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ไม่ไว้ใจตัว ไอ ซี ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนไปก่อนนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันต่อไปนะครับ จะไปถึงไหนกัน จะได้ไม่ได้นะครับ มาต่อกันแล้วครับ หลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี PFC เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทดลองก่อนในเบื้องต้นนะครับ พอทดลองเสร็จเรียบร้อย ก็ผลปรากฏว่า ไอ ซี ไม่ทำงานนะครับ ไม่จ่ายพันออกมา อาจจะติด Protect นะครับ เพราะว่าจากอุปกรณ์รอบข้างนะครับ ดูลักษณะแล้วเนี่ย อุปกรณ์รอบข้างนี่ค่อนข้างที่จะจะเละมากนะครับ ทั้งทั้งบอร์ดทั้งปริ้นนะครับ ก็คือโดนโดนเป่าด้วยความร้อนมา ก็เลยพองขึ้นมานะครับ แล้วก็คาดว่านะครับ ที่มันไม่ได้นี่น่าจะเกิดจาก capacitor ที่คอยกำหนดค่าความถี่ต่างๆนะครับ ที่จะรายงาน feedback กลับมาให้ ไอ ซี ทำงานได้หรือไม่ได้ ถ้า ไอ ซี มันทำงานไม่ได้ มันก็เกิดจากการที่ feedback กลับมากลับมาแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ค่าตามนั้น เขาก็เลย off การทำงานไปนะครับ คงจะมี Error Amp อะไรในส่วนของเขาที่ทำงานไม่ได้ก็เลยติด protect ไป ผมก็พยายามหาอยู่ก็หาไม่ได้สรุปแล้วก็เราไม่สามารถซ่อมภาค PFC ต่อได้นะครับ ก็คงคงไม่ซ่อมแล้วนะครับ แล้วผมก็เลยมีวิธีใหม่นะครับ ที่ไม่หาก็คือมีวิธีใหม่ด้วย ตรงนี้ครับ อันนี้เป็น จะเรียกว่าเป็น power pack ก็ได้นะครับ เป็น power pack แต่ว่า power pack ที่เราเห็นในในท้องตลาดเราเนี่ยในไทยเรานี่ส่วนมากจะเป็นชุด standby กับชุด main นะครับ ก็พูดง่ายๆจะมีสาย สาม เส้น power pack สาม เส้น ห้า เส้น แล้วก็ แปดถึงเก้า เส้นนะครับ ผมก็เคยนำเสนอในส่วนของ power pack ไป ไปในคลิปหนึ่งอยู่นะครับ ชุดนั้นทำ standby แต่ตอนนี้ผมจะเอามาทำเป็นชุด PFC นะครับ ก็เดี๋ยวเรามามาดูกันว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ power pack ของ PFC นะครับ ก็จะมีวิธีการให้ต่ออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ แต่อันดับแรกนี่เราก็ต้องอาจัดการเอา ไอ ซี ออกก่อนนะครับ เอา ไอ ซี ของ PFC ออกก่อน ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้วงจรกันก่อนที่จะต่อนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเรื่อง ไอ ซี ก่อนนะครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้หลักการทำงานของชุด PFC กันนะครับ ตัววงจร PFC กันก่อนในเบื้องต้นนะครับ PFC นั้นเป็นวงจร boost boost up นะครับ จะลักษณะเป็นวงจร boost up ก็ถ้าเราดูจากจากตัวจริงของเขานะครับ ก็อย่างเช่นว่าเราจะเรารู้ยังไงว่า power supply ของเราเนี่ยมี PFC หรือไม่มี PFC นะครับ ในเบื้องต้นก็คือเราจะต้องทำการแยกกาวร้อนกาวเย็นกันก่อนนะครับ กาวร้อนกาวเย็นนะ ฝั่งที่เป็นกาวร้อนก็คือตั้งแต่เสียบปลั๊กไฟเข้ามา มีชุด line filter มี C สี่ร้อยโวลต์ อันนี้เราจะหาค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้คือฝั่งกาวร้อนนะครับ ฝั่งกาวเย็น ฝั่งกาวเย็นก็ก็จะเป็นฝั่งชุด output ออกไปนะครับ ส่วนมากถ้าทีวีเนี่ยเขาก็จะการสกรีนลายไว้นะครับ ก็คือเขาจะแยกกาวร้อนกาวเย็นไว้เป็นจุดเนี่ยครับ จุดเป็นเส้นปะมานะครับ เส้นปะกาวร้อนกาวเย็นนะครับ แล้วก็จะแบ่งด้วย opto นะครับ ตัว opto ตัวนี้นะครับ กาวร้อนกาวเย็นไป ถ้าด้านหลังครับคราวนี้ ถ้าด้านหลังเราก็จะอาจจะเห็นชัดเจนมากขึ้น นี่คือกาวร้อนกาวเย็นนะครับ เขาแบ่งเป็นเส้นประไว้นะครับ ตรงนี้นะ ฝั่งนี้คือ output นะครับ ที่ผมต่อหลอดไฟไว้นะครับ ตรงนี้นะ ที่ต่อหลอดไฟไว้ ฝั่งนี้ input เข้ามานะครับ แล้วประเด็นหลักก็คือเราจะดูไงว่า ชุดนั้นมี PFC หรือไม่มี PFC ก็ทุกคลิปที่ผมซ่อมเกี่ยวกับตรงนี้ผมก็จะพูดว่า เราแบ่งกาวร้อนกาวเย็นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ดูหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ย ถ้าตัวหม้อแปลงตัวไหนมันอยู่ในฝั่งกาวร้อนทั้งหมดเลยทั้งหมดหมายความว่ามันเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้นะครับ เนี่ยคือตัวนี้นะครับมันจะมีหม้อแปลงที่แปลกกว่าเขาอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ตัวนี้มันอยู่ระหว่างซ้ายกับขวาระหว่างกึ่งกลางตรงนี้นะครับอาจจะกึ่งกลางไม่กึ่งกลางก็ประมาณนี้นะหม้อแปลงตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่กึ่งกลางหม้อแปลงตัวนี้ก็อยู่กึ่งกลางเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มี PFC ไม่ใช่ PFC นะครับ ก็มาดูที่หม้อแปลงตัวนี้หม้อแปลงตัวนี้มันอยู่ฝั่งกาวร้อนเลยทั้งลูกเลย ตรงนี้เราก็เลยสรุปว่าเป็น PFC นะครับ แต่ถ้าถามว่าแล้วชุดไหนที่ไม่มีล่ะไม่มีหม้อแปลงแบบนี้อยู่ก็ไม่มีอยู่ก็คือไม่มีครับไม่มีก็คือไม่มี PFC เท่านั้นเองก็เป็นวงจรทั่วไปนะครับ PFC เนี่ยเขาจะทำหน้าที่อะไรเขาจะทำหน้าที่ก็คือเพิ่มกำลังงานไฟฟ้ามากขึ้นเพิ่มเพิ่มทั้งกระแสทั้งแรงดันนะครับก็คือปกติไฟที่จ่ายเข้ามานี่จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบโวลต์ประมาณนี้นะครับประมาณสามร้อยโวลต์เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ชุด PFC ได้ทำงานเนี่ยเขาจะ step up ขึ้นอยู่ที่อย่างต่ำสามร้อยแปดสิบห้า ถึงไม่เกินสี่ร้อยโวลต์โดยประมาณนี้นะครับเพื่อเพิ่ม กำลังงานเพิ่มกระแสเพิ่มแรงดันให้ให้มัน power up อย่างสูงสุดนะครับ แล้วที่เราเรียกกันหม้อแปลงหม้อแปลง PFC เนี่ยจริงๆแล้วมันมันอาจจะไม่ใช่หม้อแปลงเราอาจจะเรียกว่าเป็นคอยก็ได้ เป็นโช้คเป็นคอยนะครับแล้วแต่เราจะเรียกกัน ถ้าเราก็มาดูในส่วนของวงจรกันอันนี้คือวงจรตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ โดยทั่วไปก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าวงจรยิงก็จะมี P อ่ามี ไอ ซี PFC เข้ามาอันนี้เป็นวงจรที่เขาจำลองขึ้นมานะครับก็จะมี ไอ ซี ด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมตัววงจรจริงๆมาให้ดูนะครับ เราจะเริ่มจากอันไหนนะครับเริ่มจากอย่างไร ก็คือมันจะมีสายทั้งหมดอยู่หกเส้นเรียงตามสีนะครับเรียงตามสีนะ ถ้าถ้าตัวจริงของเขาก็จะตัวเล็กนะครับผมก็ไปสแกนแล้วก็ขยายขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เริ่มจากก็คือเขาก็บอกว่าให้เช็คไฟสามร้อยก่อนว่ามันปกติไหมนะครับก็คือสามร้อยของเราปกติอยู่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ ให้เอาให้เอา MOSFET ออก ให้เอา MOSFET MOSFET ตัวเดิมของเขาออกแล้วก็เอาเอา ไอ ซี ของเขานะครับแปลรวมๆนะแต่เขาไม่ได้ว่าเป็น ไอ ซี เป็นอะไรนะครับ ก็คือพุทพุทดาวเอาออกหรือเปล่าผมก็แปลว่าเอาออกแล้วกันสรุปแล้วคือมันต้องเอาออกนะครับ พูดง่ายๆว่าเราก็เอาชุด ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี แล้วก็มี MOSFET ตัวนี้ชุด PFC ใหม่เนี่ยเอาไปใส่แทนตัวนี้นะครับ เอาไปใส่แทนบอร์ดตัวนี้เท่านั้นเอง แล้วเราก็จะใช้ใช้อะไรเราก็ใช้เพียงแต่ หม้อแปลงหม้อแปลงหรือว่าไอตัวขดลวดของ PFC นี้แทนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ MOSFET ตัวเดิมเราก็ไม่เอานะครับไดโอดเราก็ไม่เอาอ่าเราก็เอาไดโอดตัวเดิมของเขาอยู่นะครับไดโอดตัวนี้นะ capacitor เราก็เอาอยู่ เราก็จัดวงจรใหม่เท่านั้นเองเอาวงจรใหม่มาแทนนะครับ ก็เริ่มต้นเลย หลักการทำงานของ PFC นะครับ ก็จะมีไฟสามร้อยเข้ามาไฟสามร้อยเข้ามาจุดนี้นะครับจุดนี้นะ ไฟบวกไฟลบนะครับเนี่ยไฟบวกไฟลบนะครับอันนี้เป็นไฟบวกบวกสามร้อยนะครับ ถ้าชุดไหนที่ไม่มี PFC เนี่ยเขาก็จะมีหม้อแปลงตรงนี้แต่ถ้ามีปั๊บก็จะมี PFC เข้ามา ก็จะผ่านที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวไหนหม้อแปลงตัวสีเหลืองๆตัวนี้แหละครับเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้นะ ก็จะเข้าที่หม้อแปลงนะครับจากหม้อแปลงก็จะไปที่ไดโอดไดโอดตัวไหนครับ ก็ไดโอดตัวนี้ครับตัวนี้คือไดโอดนะครับไดโอด power นะไดโอดกำลังนะครับ ถ้าดูจากด้านล่างจะมีสองขา อาจจะอาจจะสี่ขาสองขาก็แล้วแต่นะครับสามขาก็แล้วแต่อันนี้คือสองขา ก็คือไดโอดนะครับ เนี่ยจาก จาก bridge rectifier นี่เห็นไหมครับ bridge rectifier เนี่ย ก็ผ่านหม้อแปลงอันนี้คือหม้อแปลงนะยิงมาตรงนี้เข้าหม้อแปลงนะครับแล้วก็วิ่งมาเข้าที่ไดโอดนี่คือไดโอดนะครับจากไดโอดก็เข้าที่ capacitor ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าที่ capacitor นะครับ แล้วก็มี MOSFET ตรงนี้ตรงนี้คือ MOSFET ถ้าวงจรจริงอาจจะมี ไอ ซี อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว มัน boost up สัญญาณได้อย่างไรนะครับ ก็คือมีไฟสามร้อยเข้ามาเนี่ยเรามองเรามองให้ให้หม้อแปลงตัวนี้หรือว่าให้ให้คอยตัวนี้นะครับให้ขดลวดตัวนี้นะ มันเป็นเหมือนลูกโป่งนะครับไอ้ตรงนี้คือลูกโป่ง ถ้ามีลมเติมเข้าไปลูกโป่งมันก็มันก็ พองขึ้นใช่ไหมครับพองขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นไอ้ไอ้ไอ้คำว่าลมเนี่ยลมก็คือกระแสไฟฟ้ามันฉีดมันผ่านเข้ามามันไหลเข้ามาในในตัวนี้นะครับไหลเข้ามาในในหม้อแปลงเนี่ยในขดลวดนะครับ ขดลวดมันก็ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานสนามแม่เหล็กไว้มันก็จะพองขึ้น แต่การพองของเขานี่มันไม่ได้บวมออกมาเหมือนลูกโป่งนะครับ ก็ลักษณะเป็นสนามแม่เหล็ก บวมขึ้นนะครับสะสมสนามแม่เหล็กไว้ จากนั้นนะครับเมื่อไฟเข้ามาปั๊บเนี่ย ก็จะเหมือนลูกโป่งนะบวมขึ้นนะครับบวมขึ้น แล้วก็ MOSFET ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดต่อนะครับตัดต่อตัดต่อสวิตช์ก็คือ เมื่อเมื่อมันทำงานเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ไอ้ลูกโป่งเนี่ยหรือไอ้สนามแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะบวมขึ้นอย่างนี้พองขึ้นอย่างนี้โตขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นนะจากนั้นเมื่อทำงานปั๊บมันก็จะยุบฟุบลงนะครับยุบลง ก็เหมือนกับปั๊ม เหมือนกับปั๊มลมนะครับปั๊มอัดอัดอัดเข้านะดูดดูดอัดดูดปั๊มดูดอัดดูดปั๊มอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ไฟฟ้าก็จะ เพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงมันก็ทำเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้านะครับมันก็พลังงานก็จะปั๊ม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 มากขึ้นประมาณนี้นะครับเท่าที่เท่าที่ผมเข้าใจหลักการโดยประมาณนี้อาจจะอธิบายไม่ไม่ไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สวิตช์ให้ปั๊มให้ปั๊มทำงานให้ให้ปล่อยลมนะครับให้ปล่อยลมมากน้อยขนาดไหนจะจะปั๊มไวจะปั๊มมากขนาดไหนก็อยู่ที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ ก็แล้วก็อยู่ที่ ไอ ซี นะครับ เนี่ยอยู่ที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้าดูของจริงก็จะเป็น ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ที่ผมถอดออกไปแล้วนะครับ ก็โดยหลักการประมาณนี้ครับ จะเป็นการยุบพองของสนามแม่เหล็ก แล้วก็เป็นการเสริมเสริมแรงดันเข้าไป ปั๊มอัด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 เข้าไปนะครับ เมื่อเขาทำตาม step เขาได้แล้วเนี่ย ก็จะผ่านไดโอด ไดโอดตัวนี้ก็เป็น boost boost up อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเก็บไฟตรงนี้ แล้วก็ boost up ขึ้นไปนะครับ ตามแรงดันขึ้นไป เพราะฉะนั้นไฟที่ไหลเข้า สามร้อย พอไหลออกจากจากไดโอดตรงนี้มาเก็บที่ C มันก็จะมากกว่า สามร้อย นะครับ ก็จะ boost up ขึ้นไปมากกว่าเดิม นี่คือหลักการทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับ เราก็เอา ไอ ซี ออก แล้วเราก็เอาชุดนี้แทนนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ร่วมกันของเขาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่วิธีการต่อไปทีละขั้นทีละตอนกันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยตัวที่หายากเนี่ยก็น่าจะเป็นสีสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยคอยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามามาขั้นตอนทีละขั้นตอนกันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะ โอเคครับ